นี่คือบรรยากาศหมู่บ้านจิตรการ น้ำท่วมขึ้นมาสูงมาก ตอนนี้กำลังจะเดินกลับหลังจากที่ไปเอา เสื้อผ้าเรียบร้อยแล้ว สูงก็ระดับ เกือบเอว จุดต่ำสุดก็น่าจะระดับเอว ตอนนี้จุดต่ำสุดแล้ว ก็ประมาณระดับนี้เอวเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นว่าท่วมหนักมากปี54ก็ยังมีคนอยู่บ้างแต่น้อย ทุกบ้านเดือดร้อนกันหมดอพยพไปเยอะ ไปหลายคนละ นี่คือเสื้อผ้าที่จะขนกลับ ไปอยู่บางแค เดี๋ยวพี่ตู้ <laughs> ทำอะไร
ค่ะ
ขนเสบียง
ขนเสบียง
<laughs> ขนเสบียงทางนี้ดูการขนเสบียง
ใช่ขนเสบียง
<laughs> โอ้ย
ต้องทำแบบนี้แล้วไงเพราะไม่ทำแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ครับพี่ เพื่อเอาน้ำกับปลากระป๋องไหม
ค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ พอดีพี่ก็เพิ่งได้เรือมาเมื่อวานพี่ก็เพิ่งกลับมาเมื่อวาน
แสดงน้องก็ช่วยขนของ
แต่เงินก็ไม่พายเรือนะก็เข็นเรือ มันเปียกแล้วไง
<laughs> ไม่ต้องพายแล้วนะ
เปียกแล้ว
อันนี้เป็น อันนี้เป็นเรือลำเลียงน้ำมาส่งคนในหมู่บ้าน <laughs>